ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ มีคนคิดถึง มีคนส่งข่าวหา ใครที่รอคอยนะคะ รอคอยใครมาหา รอคอยใครสักคน รอคอยคนรักจะมีคนมีมาหานะคะ ช่วงนี้การเงินคล่องมือนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหลาย ๆ คนมีเกณฑ์โยกย้าย ย้ายบ้านย้ายงาน มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้ลิ้นเริ่มพันกัน มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ เดินทางต้องระวังในเรื่องของการขับรถอย่าขับรถเร็วอย่าใจร้อน ระวังปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับปอดทางเดินหายใจนะคะก้อนเนื้อเนื้องอกต่างๆ ที่อยู่ในร่างกายนะคะ ในช่วงนี้ การเงินคล่องมือหมุนได้หมุนคล่องนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจะได้รับของขวัญของฝาก จะมีคนคิดถึงนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีๆนะคะ ที่คุณรอคอย เดินทางประสบความสำเร็จราบรื่น สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีเหลือง สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 121 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ